เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่โอ้โหอลหม่านจานใหม่จานใหม่อลหม่านจานใหม่จานใหม่ อลหม่านจานใหม่
เด็ด สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมาลติแคร์ วิกซอโก
Good morning อลหม่านจานใหม่
Good morning เด็ดเด็ดเด็ด
เด็ดเด็ดเด็ดค่ะนะคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็จะบอกว่าเราจะอยู่กันแป๊บๆเนาะเพราะว่าเราแต่งตัวนะ
แต่งตัวสวยงาม
เตรียมตัวจะออกไป
วันนี้วันแห่งความรัก
ใช่
เราก็จะต้องไปงานแห่งความรัก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
เราเตรียมตัวจะไปงานแต่งกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวที่งานแต่งสนุกยังไง
เออ
เราจะส่งภาพมาดีไหมคะ
มาให้ฟังแต่ตอนนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณเลย
ค่ะ สปอนเซอร์ในช่วงนี้นะคะ ตู้เย็น Bespoke จากซัมซุงค่ะ
ค่ะ
ต่อด้วยผลิตภัณฑ์ Sensodyne Multi Care ค่ะ
ค่ะ
อีกนิดหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
วิกโซโกค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ วันนี้ไม่รับแขกเนาะ
ไม่รับแขกวันนี้เราไม่รับแขก
วันนี้ไม่รับแขกแล้วกัน ฮะ
อยู่ไหมพี่ไก่อยู่ไหมคะ
อุ้ยใครอะ
เฮ้ย ใครมา
ใครมา
ผัดไทย
พี่ท็อป
อ้าว
อุ๊ย
อุ้ย
อ้าว
สวัสดีค่ะโอ้ยอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาทำไม
ยู่ครบเลย มานี่มานี่
มาทำไมอ่ะ
หนู นี่หนูมารายการนี้ไง
มา
เอ้าแล้วหนูมากับใคร
มาแจกการ์ด
เขาบอกว่าให้มาออกรายการคนอวดผัว
เอาเหรอ
โอ้
ว่า
โอ
เอานั่งนั่ง
้
สรุปเราไม่ต้องไปงานแต่งแล้วเขามาแจกการ์ดถึงที่
เออเขามาแจกการ์ดเหรอวันแห่งความรักก็นึกว่าจะมาแจกการ์ด
อืม นี่พูดอะไรกันฮะ
ใช่
นี่จะมามาบอกว่าตอนนี้หนูต้องมาพาคุณไมโล
อ่าคุณไมโล
มากราบผู้ใหญ่ที่เคารพก็คือพี่
ค่ะ
อ๋อฮะ
ไก่เป็นผู้ใหญ่ในวงการ
อ๋อจะลาแต่งงาน
เวลาแต่งงาน
ลาแท็ก
เขาจะลาบวช
อ๋อลาบวชก่อนนะ
แต่อย่าพาคุณไมโลไปเที่ยวพวกสวนสัตว์ซาฟารีนะ
ทำไมฮะ
ทำไมล่ะ
โอ้โห เสือเห็นไม่ได้นะ นึกว่าคาปิบาร่า เอาไปกินเลยนะเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวก่อนคุณก่อนจะพูดคุณบอกคุณจะอะไรมาฝากดิฉัน
เอ้า
พี่ไก่กินแล้วจะติดใจ เขาเรียกว่าเป็นหมูแดดเดียวดีท็อก
เออ
ถ้าพี่ไก่ท้องผูกนะช่วยได้ดีเลย
จริงเหรอ จริงเหรอ
เน่ ไม่ต้องใช้ตัวนั้นคือหมูแดดเดียวหนูไม่มีดีท็อก
ไม่ใช่
อ่ะ
แต่ไอหมูคลุกฝุ่นเนี่ยอาจจะดีท็อก
ดีท็อกอ่ะ
พี่ดูสีก็แล้วกัน
โอ้
อุ้ยน่าอุ้ย
ย
เห็นไหมมันแซ่บ
มีทั้งเนื้อและหมูใช่ไหมคะ
ใช่อ่ะอัน
ใช่
โอ้
นี้เนื้อพี่ไก่นี่เนื้อ
อันเนื้ออ๋ออันนี้เนื้อคนเดียวเฮ้ยเนื้อแดดเดียวซื้อยังไงที่ไหนขายยังไงอะไรอย่างเงี้
เนื้อแดดเดียว
โอ้ติดต่อได้ก็
ย
add ไลน์เลย Tops Homemade T O P แล้วก็ S จุดแล้วก็ Homemade
คุณไมโลขา
เออยังไงล่ะคะ
เรื่องมันเป็นยังไงถึงได้คลุกฝุ่นกันมาอย่างนี้ล่ะลูก
อ้าวลืมละ
อ้าว
อะไรวะ
โรคติดพันเหรอคะคุณไมโล
เอาคุณไมโลว่ายังไง
ไมโลนี่
อ๋อ
คะ
น่ารักจริงๆทำไมเป็นคนน่ารักอย่างนี้
ก็พอดี <laughs> ยังเพิ่งยัง
นี่
ล่ะ
เอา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 นั่งผิดที่แล้วคุณ
ไป นี่นี่
อาว่าไปค่ะ
พอดีที่บ้านก็ทำกินทำกินอยู่แล้วฮะอ่าแม่
ครับ
อ๋อ
ทำแล้วก็ก็เลยมาคิดกันว่าเออจะทำอะไรกันดีก็เลยนึกถึงว่าเออทำทำอะไรที่มันเป็นของของกิน
ของกิน
สูตรเขามีสูตรก็เลยใช
มีสูตรที่บ้าน
สูตรของคุณ
่
นะคะ
สูตร
แม่
อ๋อจากคุณแม่
โบราณ
ฮ่า
เอ
อื ไปหลอกเอาสูตรเข้ามาเหรอคุณ
เฮ้ยหนูไม่ต้องหลอกถึงคุณแม่หนูหลอกลูกเขาคนเดียว
อ๋อ
แต่ว่าเมนูวันนี้จะเกี่ยวกับ
จะเกี่ยวกับหมูเกี่ยวกับเนื้อไหมคะ
เกี่ยวไหมคะ
ไม่
ไม่เกี่ยวอีก
อ้าว
วันนี้เนี่ยจะทำนะคะเป็นยำอะโวคาโดกุ้งเสียบ
อ่ะไปไปยำอะโวคาโดเถอะ
ไปยอมมาโดกันเถอะไปกินกัน
เอาไปนี่มามามา
ไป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 
ดีกว่า
อ่าหน้าตายำอะโวคาโดกุ้งเสียบแล้วก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมอ่าเรียกได้ว่าเป็นอาหารแนวสุขภาพอ่ะกินแล้วก็ต้องขอให้สุขภาพดีกันนะครับทุกคน
จานใหม่จานใหม่ จานใหม่
เด็ด
จานใหม่
เด็ด สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอมไรรี่กางเกงซึมซับสบายยืดสองเท่าสวมเองง่ายแค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงใน ทิพยประกันภัย
เอาละเดี๋ยววันนี้นะคะคุณท็อปจะแสดงฝีมือ
อันดับแรกนะคะนี่คืออะโวคาโดพันแฮชนะคะ
ค่ะ
คุณต้องการอะไรอีกบ้างคะเดี๋ยวฉันจะไป
มีดค่ะมีด
มีดยาวไหม
หยิบจากในตู้เย็นมาให้
มีดมีด
และสิ่งที่พี่ท็อปต้องการแล้วก็มีดังนี้นะครับอ๋อก็ไม่เยอะไม่แยะกำลังดีนะครับถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ลงมือทำได้เลย
นี่สิ่งที่คุณต้องการอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
โอ้ยำ
อุ้ยเก่งอ่ะ
ค่ะ
วิธีปอกอะโวคาโดนะคะคุณผัดไทยเขาคิดว่าดิฉันปอกไม่เป็น
ค่ะ
ดิฉันใช้แบบนี้นะคะแล้วบิด
เออบิดนั่นแหละ
อ่
อืม
อ่าช้อน
านี่นะคะ คุณผัดไทยช่วยหั่นได้ไหมคะปอกเปลือก
ได้ค่ะไม่โลหลบไปลูก
อ่าอ่าอ่าหลบนะ
โอเคจนกูซะแล้ว
นี่ค่ะ
คุณต้องการมะนาวไหมคะที่ฉันจะผ่ามะนาวให้ค่ะ
ต้องการอย่างมากเลยค่ะคุณพี่ไก่คุณผัดไทยออกไปไกลได้ไหมคะฉันไม่มีกำลังใจฉันยำไม่ได้
โอ้ย
เออจะไปยืนกั้นกลางเขาได้ยังไงอะคุณผัดไทย
ก็มาช่วยคุณตักก็คุณเรียกดิฉันเองคุณอัลไซเมอร์หรือเปล่า
ช่วยให้เขาช่วยก่อนให้เขา
พี่โลจ๋า
โอ้ยตายแล้วสองมาตรฐาน
เห็นไหม อื
พูดอย่างเงี้ยฉันน้อยใจเป็นนะดารณี
ม
<laughs>
อย่าอยู่อย่าอยู่เลย
ผัดไทยไม่เอาพี่ขานี่ทำไมรายการพี่มันเป็นรูปแบบใหม่ทำไมยังต้องมีเสียงเร้าใจตื่นเต้น
ทำให้ทำให้
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่า
คะ
คู่รักมาทำอะโวคาโดให้กิน
<laughs> พี่ไก่แกก็ไม่ได้ปกติเนาะ
ฉันจะงั้นจะอยู่กับพวกแกได้ไงล่ะ
ว่า
นั่นพี่ไก่แล้วก็อยู่กับใครแล้วก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่ท็อปเรียกได้ว่าสิ่งแวดล้อมพาไป
นี่ค่ะเราก็จะหั่นอย่างนี้นะคะอุ้ยต้องขอชมทีมงานว่าเลือกอะโวคาโดได้แบบกำลังเหมาะมาก
มามามา
ได้นะคะ
อ่าอ่าอ่า
พี่ท็อปคะ
ค่ะ
หนูเอามาให้เลือกเลยค่ะพี่ต้องการแบบไหนคะ
แบบนี้ค่ะ
อ่ะแบบนี้นะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
พี่ท็อปคะในเมื่อพี่ท็อปเลือก จานที่ดีที่สุดแล้วหนูขอมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้พี่ท็อปอีกหนึ่งอย่างก็คือน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมนะคะหนูจะบอกว่าผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพดีนะไม่ใส่วัตถุกันเสียไม่ใส่สีและไม่ใส่ผงชูรสค่ะพี่ท็อป
ค่ะ อุ้ยดิฉันรู้จักดีรู้จักมาตั้งแต่เกิดค่ะ
ค่ะ มะนาวเดี๋ยวคุณบีบเองนะคะว่าคุณต้องการแค่ไหนนะคะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะ
โอ้โหดูน่ากินเนาะ
เสร็จแล้วเนี่ยนะคะเราก็ทำพักเอาไว้แล้วอันนี้เราจะมาทำเป็นน้ำยำเอาเริ่มต้นเนี่ยมะนาวจะใส่ทีหลังหนูขอช้อนนะคะพี่ได้
ค่ะ อ่ะค่ะนี่ค่ะช้อน
ตัวนี้
เลยค่ะ
ค่ะ
ด้วยพี่
ก็นี่เป็น น้ำตาลอะไรนะคะเนี่ย
น้ำตาลโตนดค่ะเออบี้เหรอคะอันนี้อันนี้
ดิฉันใช้กันบี้นะคะน้ำตาลเนี่ย
ค่ะ
อ่าโชว์ให้คุณผู้ชมดูด้วยคุณ
น้ำตาลบี้ให้
นี่ค่ะคุณผู้ชมฮะบี้
ท็อป
อ่า
อย่างนี้นะคะ
เพื่อ
เพื่อให้มันละลายค่ะ
ให้มันละลายนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
อ่า
ละลายนะคะ
ละลาย
คือบางคนบอกว่าทำไมต้องมีหวานด้วยแล้วก็
เอ่อ
เออต้องมีนิด
ตัดเอาไว้กับเค็มไม่งั้นมันจะโดดเกินนะมันจะไม่อ่ร่อย
ใช
พี่โล
นะคะ
ตั้งแต่รู้จักพี่ท็อปมาพี่ท็อปทำอาหารให้ทานบ่อยไหมคะ
บ่อย
เหรอเมนูที่ชอบคืออะไรคะ
หมายถึงสั่งให้แม่บ้านทำ บ่อย
no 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 หมายถึงตัวเขาทำเองอะค่ะ เพราะมันมีผลกับพวกเรานะคะถ้าเขาไม่ทำบ่อยเราจะ
อืม พี่โล
ทำเขาชอบ
ใช่
ลำบาก
ทำอาหารอยู่แล้ว
เห็นไหมเขายังบีบ
ทำเหรอ
ทำ
มะนาวเป็นเลยดูสิ
เออโอ้จะระวังจะแสบแผลนะโอ้ยเอาให้ผู้ชายชิมก่อน
อือหือ
แหมหมั่นไส้อยากจะคว่ำถ้วยอะโวคาโด
โอ้
โอ้ยชิมช้อนเดียวกันด้วย
โอ้
ได้นะ
ย
โอ้ยกระพริบตาแบบอ๋อ
ดีว่ามันคงไม่หวานเกินไปแล้วนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าได้แต่หนูบอกเลยว่าไม่ได้
อ้าวพี่โลบอกได้แล้วล่ะไม่ชิมละ
ได้แล้วล่ะอืมไม่กิน
อันนี้
แล้วหนูพริกแค่นั้นหนูพอแล้วใช่ไหมคะ
ฮะอันนี้หนูเก็บไว้ก่อนเสร็จแล้วดิฉันก็ใช้เนี่ยเป็นอัลมอนด์นะคะเห็นไหม
ค่ะ เม็ดอัลมอนด์ค่ะถ้าเผื่ออัลมอนด์ไม่มีเราใส่ถั่วลิสงได้ไหมคะ
ไม่มีปัญหาค่ะ
โอเคค่ะ
อยากจะใส่อะไรก็ใส่ค่ะ
อ่าเราก็ต้องตำให้มันละเอียดไม่ได้ที่
อืม โอ้โหตำทีแขนสั่นทั้งแขนเลยอ่ะ
เอ้าคุณมันเป็นระบบไอ้นี่อ่ะ
ระบบอะไร vibration เหรอ
เออ ถือไว้หน่อยค่ะ
โอ้ย
อันนี้นะคะอ่ะตักไว้พักเอาไว้
โอ้ยพี่น่ารักมาก
อ่าพักเอาไว้แล้วไง
แล้วไงต่อ
อ่า
ต่อล่ะ
อ่ะจริงๆอยากจะเอาไปทอด
ไงต่อ
เราเรามีทุกอย่างขอให้คุณขอเถอะแต่เราขอคุณอย่างเดียวเท่านั้น
ใช่
อะไรฮะ
อย่ามาอีกนะ
โอเคเอาไปคั่วแล้วล่ะคั่วแล้วล่ะ มาฮะ อุ้ยไฟดูดป่ะฮะ
ไม่ดูดค่ะคุณคิดไปเองแล้วค่ะ
เออนะ
อุ้ยหอมจังเลยอ่ะ
อุ้ย
อืม
อืมพี่โลทำดีจังเลยอ่ะพี่โล
และแล้วกุ้งก็คั่วจะได้ที่นะครับอ่ะสีสันก็ดูน่ารับประทานเลยนะครับผม
หลังจากนั้นนะคะเราอะโวคาโดที่เราเตรียมเอาไว้ใช่ไหมคะแล้วก็นี่น้ำยำของเรานะคะค่ะที่เตรียมไว้เราก็ราดไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ที่คุณเตรียมไว้ อ๋อ
โอ้
ง่ายๆอย่างนี้นะคะ
อืมตามแต่รสชาติที่คนชอบ
ใช่ซึ่งอะโวคาโด
คุณชอบอะไรก็ว่ากันไป
คุณไม่จำเป็นจะต้องไปคลุกเขาเยอะเพราะว่าเขาตัวนุ่มเสร็จแล้วเราก็จัดเขาใส่จานเลยค่ะ
อื
อืม
ม
โอ้ย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เราก็เอา คุณเนี่ยนะคะโรย
อ่าคุณอัลมอนด์
ถั่ว
อัลมอนด์นะฮะพี่หนูขอโทษนะหนูลืมใส่มะเขือเทศแต่ช่างมันเถอะ
ค่ะ โอ้มันก็อร่อยอยู่แล้วแหละอ๋อ
มะเขือเทศถ้าใช้เป็นลูกเล็กๆนะฮะ
ราชินี
อ่าใช่ราชินีค่ะ
อ่า
เป็นยำสามกรอบที่น่าทานมาก
ไม่ใช่สามกรอบค่ะอะโวคาโด
สะระแหน่ค่ะ
สาระแหน่นะคะสาระแหน่
อุ้ยคุณผู้ชมทางบ้านส่งข้อความมาค่ะพี่ท็อป
ค่ะ
ว่า
ว่าอะไร
ใครจะกินก็กิน
เอาเหรอ
เออ
เอาเดี๋ยวส่งไปให้กินเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่
เมนูนี้ชื่อว่า
เมนูนี้ชื่อว่ายำอะโวคาโดกุ้ง
ะ
กุ้งเสียบ
เสียบ
ค่ะเดี๋ยวเราไปเสียบกันตรงนู้นเลยค่ะ
ค่ะ
เอาไป ทำเรียบร้อยแล้วค่ะกลับเข้าสู่ช่วงนี้ก็คือช่วงที่สอง
ค่ะน่าทานจริงๆ ใช่
ค่ะ
ช่วงที่ต้องพิสูจน์นะคะ
พิสูจน์ว่าอร่อยไม่อร่อย
ค่ะ
ถูกค่ะช่วงนี้สนับสนุนโดยนะคะน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมนะคะ ตามด้วยไลฟ์ฟรีค่ะ และทิพยประกันภัย
โทษนะคะ
ให้
อะไรอะไรนะ
อ่ะ
ซับน้ำลายคือเขาดูน้ำลายสออาหารที่ดิฉันทำ
ตอนแรกก็น่าเอ็นดูนะตอนนี้เริ่มหมั่นไส้
ชักเยอะชักเยอะ
เริ่มหมั่นไส้
ถ้าคุณทำไม่อร่อยคุณต้องทานให้หมดจาน
แล้วใครเป็นคนตัดสินนะคะ
ฉันนี่แหละ
ฉันสิคะ
ถูก
ต้องต้องให้มันมีถั่วเถอด้วยนะกุ้ง
นี่ไง
อ่า
แก้ง
อุ้ยท่านผู้ชมเขียนมาอีกแล้วว่าไงนะอ่านที่พี่ผัด
อืม คุณผู้ชมบอกว่า อะไรอ่ะ ขอให้ไปดีว่ะ
อืม เอาเหรอ
อืม ฮะคุณผู้ชมเขียนว่าอะไรฮะ
อย่าไปคนเดียวเอาเพื่อนไปให้หมด อืม อืม
เป็นไง
เป็นไงคะ
อร่อยไหมเราพร้อมจะชิมนะ
คุณว่ายังไงคุณว่ายังไง อ่า
nice
Nice
ดีค่ะพี่ไก่
จริงเหรอ
เธอว่าดีไหม
เป็นไงฮะเธอว่าดี
อร่อยอร่อยเลยฮะอร่อย
เรามาลองดู
รักพี่นะ
ค่ะเหมือนกันค่ะ
เอ้าคล้ายๆจะลากัน
อืมไปตั้งครอบครัวได้เลยนะเนี่ย
เนาะ
อร่อยอะ
ดีไหม
อร่อยเออตอนนั้นเรายังนึกว่า
ง่าย
รสชาติมันจะไม่จัดจ้านนะ
ต้องทำน้ำให้มันข้นๆหน่อยไม่งั้นมันจะแบบว่ามันซึมเข้าไปอะโวคาโดไม่พอ
ๆอืม
อืม
แล้วทำไมถึงไม่ต้องไปเค็มมากรู้ไหมเธอมีกุ้งเสียบ
อ
คุณ
กุ้งเสียบเดี๋ยว
ื
ผู้ชม
ม
เธอจะไปช่วยผลักดันรสชาติ
อืม
ผัดไทยผัดไทยเคี้ยวอะโวคาโดคู่กับกระเทียมที่พี่ท็อปใส่ลงไปสมุนไพรแบบรู้สึกดีเลยรู้สึกสุขภาพดีเลยอะค่ะ
อืม อร่อยจริงๆค่ะยำอะโวคาโดกุ้งเสียบค่ะ
แบบนี้ต้องเรียกว่าเด็ด
ต้องเด็ดค่ะดาเด็ด
ถ้าเด็ดแบบนี้ถ้าเด็ดแบบนี้ต้องมีของที่ระลึกมอบให้
ต้องมีรางวัลให้ ค่ะ
วันเกิด
แต่
อะไรอะ
ใคร
แต่แต่แต่
แต่
แต่
ดา
แต่
ดาดา
แต่
อะไรวะ
ไหนๆก็ไม่ได้เป็นงานแล้วเขามาถึงที่เราก็เลยเป็นเถ้าแก่เลยค่ะ
เป็นเถ้าแก่ที่นี่เลยนะคะขอกันวันนี้
พี่จะสู่ขอผู้ชายให้หนู
ใช่
ถามเขาสิไอดูไหมคุณจะรักผมไหมพูดสิ
เออ
คุณจะรับรักผมไหมครับดาร
คุณจะรับผมไหมครับ
เออคุณจะรับรับรักผมไหมครับ
ณี
อย่า
ใส่ที่หัวเขานะคะ
อ่า
ตัดเค้กเลี้ยงทั้ง studio ค่ะ
ค่
ขอบคุณมาก
โอ้โห
ะ
เลยนะคะพี่ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
หนูขอมอบของที่ระลึกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
หนูขอมอบนี่นะคะนี่ค่ะน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมค่ะ
โอเค
ค่ะ
มอบให้ไปทั้งเซตเลย
ค่
อุ้ย
โอ้ยขอบคุณครับ
ะ
นี่เราตัดเค้กไหมฮะ
จับมือตัด
ตัด
ต้องต้อง
กันเลย
จับมือ
ต้องตัด
ค่ะ
ตัด
นะ
อ่
ค่ะ
ต้องต้องตัดใช่ไห
นี่เห็นไหม
า
ม
แต
ผู้ชาย
เออ่
แต่แต่แต่
แต่แด
เอาเหมือนเลยนะ
แต่
นี่นี่อย่าให้ผู้ชายอยู่ข้างบนสิให้ผู้ชายอยู่ข้างล่างสิเราจะได้ใหญ่ไงเราจะได้ใหญ่ไม่เอาสิไม่เอาเออกันสิเออ
แต่ แต่ เหนือเขา
เอาที่มือเอาไว้ตรงนี้
เอออ่ะ
เดี๋ยวฉันทำเอง
จับด้วยกันจับด้วยกันสิอะไรเล่าจับด้วยกันสิ
มานี่มา
เสือกเสือกเสือก
เด็ด เด็ด
สนับสนุนโดย Pepsi Electric Zero Sugar กลิ่นซีตา และวันนี้แขกรับเชิญพิเศษที่มาเยี่ยมเยียนรายการนั่นก็คือพี่ปานธนพรนั่นเอง ได้ข่าวว่าพี่ปานเราจะเอาสิ่งดีๆมาฝากอ่ะงั้นก็ขอเชิญพี่ไก่ออกมาต้อนรับเลยครับผม
มาแล้วค่ะ
อือหื
นี่
อ
ยำโอวาคาโดค่ะ
อะไรกันเนี่ย
ฝีมือคุณท็อปดารณีนุชคุณ
น่ากินจริงค่ะ
ต้องชิมว่าอร่อยไหม
ดีต่อสุขภาพ
วันนี้เขามาทำให้พี่กินหนูก็ต้องลองชิมกับเขาบ้างอืม
โอ้โห ได้เลยค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ นี่
ค่ะ
คุณดิฉันก็รู้จักคุณมานานเห็นคุณมานานแล้วนะคะ
<laughs> เห็นตั้งแต่เด็ก
เออเวลายิ้มก็ไม่มีรอยย่น
<laughs> มีบ้างตามอายุค่ะ
นี่ แต่ก็ยังใสปิ๊งอยู่นะคะ
ค่ะ ก็พยายามค่ะ พยายามพยุงเขาไว้ให้นานที่สุด
เหรอพยุงด้วยอะไรไหนลองบอกกันบ้างสิ
พยุงด้วยอะไรก็มีเคล็ดลับส่วนตัวค่ะพี่ไก่ แต่ต้องขออนุญาตเล่านิดนึงว่าคุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยได้เห็นปันมาแบบตามรายการเยอะ
ค่ะ
ร้องเพลงเนี่ยก็เห็นบ้างประปรายด้วยซ้ำนะคะ
ใช่อันนี้เห็นใกล้ไง
แต่เวลามาเห็นแบบว่า <laughs> เห็นมานั่งแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเห็นมันมาหลายๆปีแล้วเอางี้แล้วกันเห็นมาพูดกับให้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยก็ต้องบอกว่าอะไรที่เราใช้จริงๆอ่ะพี่ไก่
เออ ค่ะ
มันจะมีความมั่นใจ
อ๋อ
และเห็นอย่างเงี้ยจริงๆมันก็มีรีวิวนะจริงๆมีสินค้าหลายๆตัวที่เขาก็ให้เกียรติอยากจะให้เราช่วยแบบรีวิวแบบนี้แหละ
ค่ะ
แต่ก็เนื่องจากว่าโดยนิสัยเนี่ยถ้าใช้แล้วมันไม่ตรงจริตกันจะให้เราแค่แบบมารับตังค์แล้วพูดเราก็ทำไม่ได้
เออ ฮะ ค่ะ อืม ใช่
แต่กับทราจีน่าตัวนี้เนี่ยปันพูดมาเนี่ยปีนี้เข้าปีที่หกเพราะว่าปันใช้จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากปันยังมีพรีเซนเตอร์ลาลาอีกหลายๆท่านเท่าที่เราเห็นนะคะมาจากหลายสาขาวงการมากๆก็มาพูดให้กับทราจีน่าตัวนี้นั่นคือตัวนี้เลย
ค่ะ อือฮึ อืม
ทราจีน่ากระปุกแดงตัวนี้นะคะตัวใหม่ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
สิบสอง เอ็กซ์ เนี่ยเขาพัฒนาคิดค้นสูตรมาใหม่ด้วยนะคะคิดค้นสูตรมาถึงห้าปีนะคะนั่นคือ
ค่ะ
ไฟว์ ดี Magic Colla ค่ะซึ่งมีคุณสมบัติในการที่จะเข้าไปดูแลริ้วรอยนะคะคุณผู้ชมค่ะลองใช้ดูเลยค่ะริ้วรอยไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นหว่างคิ้วร่องน้ำหมากจีบปากนะคะใต้ตาตีนกาต่างๆคุณผู้ชมค่ะเขาจะแลดูเบาบางลงภายใน
โอ้ ค่ะ
สิบสี่ วันอันนี้เขามีสิทธิบัตรรับรองค่ะ
ว้าว อืม
และที่สำคัญค่ะการได้มารายการพี่ไก่คราวนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นรอบที่ดีมากๆเพราะว่าเป็นเดือนเกิดของเขาด้วย
โอ
ครบรอบ้สิบหก ปีของทราจีน่าด้วยนะคะโปรที่เอามาให้วันนี้ก็คือเป็นโปรที่สมกับอายุของเขาด้วยเหมือนกันค่ะเป็นโปรฉลองเดือนเกิดนะคะก็จะมีของแถมให้เฉพาะแค่วันนี้เท่านั้นนะคะคุณผู้ชมกดรอเลยค่ะที่
ค่ะ ว้าย ค่ะ อ่า
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ at Trajina Brand ค่ะวันนี้ให้ สองร้อย สายบอกก่อนนะคะพี่ไก่วันนี้
สองร้อยสาย
ไม่เพิ่มคุณผู้ชมจะได้แบบนี้ไปเลยนะคะ
ค่ะเช่น
เซรั่มสองกระปุกใหญ่นะคะไม่พอปันยังให้อีกสองกระปุกขนาดพกพาและตัวนี้คือตัวใหม่ล่าสุดคือสเปรย์หอมทั้งหมดนะคะห้าชิ้นนี้จาก
อืม
หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทคุณผู้ชมจ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
ว้าย
หมดเนี่ยใช้ไปเลย สามสี่ เดือนตกวันละ สามสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะ
นี่คุณกล้าลดให้เขาขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องให้จริงๆค่ะเพราะก็ราคานี้นี่แบบว่าให้จริงๆให้จริงๆคุณผู้ชมค่ะสเปรย์หอมตัวนี้นะคะมีคุณสมบัติที่เขาทำมาพิเศษกว่าสเปรย์ทั่วไปนิดหนึ่งนะคะก็คือเป็นสเปรย์ที่กลบกลิ่นไม่พึงประสงค์ทำมาเนี่ยนะคะเขาจะให้เฉพาะช่วงวันเกิดนี้เท่านั้นนะคะและให้รีบกดมาที่
ฮะ อืม ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะหรือ ไลน์ at Trajina Brand นะคะฉลองเดือนเกิด Trajina ห้าชิ้นในมือปันเนี่ย จ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ
โปรอะไรอีกบอกท่านผู้ชมทางบ้านเขาจะได้รีบกดเลยค่ะ
รีบเลยคุณผู้ชมค่ะ เพราะปันบอกแล้วปันไม่เพิ่มวันนี้ใจแข็งจริงๆ
ค่ะ
รีบโทรที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ at Trylagina Brand ค่ะ วันนี้แค่ สองร้อย สายเท่านั้นรับไปเลยค่ะ เซรั่ม สอง กระปุกใหญ่นะคะ สอง พกพาและสเปรย์น้ำหอมทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะ จ่ายจาก หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท จ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะอ่าตอนนี้เหลืออีกแค่ สี่สิบเก้า สายสุดท้าย คุณผู้ชมต้องรีบนะคะ รีบแล้วก็ตัดสินใจเชื่อใจกันสักนิดนึงค่ะว่าอะไรที่เราใช้แล้วดีเราจะพูดตรงๆจริงๆ คุณผู้ชมส่งฟรีรูดบัตรได้นะคะ ของถึงมือเข้าจ่ายก็ได้มีปัญหาโทรหาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
อิ่มใจนะคะต้องขอบคุณมากเลยค่ะพี่ปานที่เอาของดีๆเงี้ยมาบอกในรายการไก่ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณเช่นกันค่ะพี่ไก่ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
แต่ช่วงนี้นะ ช่วงที่จะต่อจากนี้ไปคือช่วงที่สามเนี่ย คุณไก่จะออกไปที่พื้นที่นะ
ค่ะ ไปตะลุย
ไปตะลุยกินเลย โอเคค่ะ ช่วงที่สามที่พี่ไก่จะไปนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ เพราะสนับสนุนโดยเป๊ปซี่
ค่ะ
พี่ไก
ค่ะ
ขอให้ทานให้อร่อยนะ
ขอให้ทานอะไรเช่นกันนะคะป่าปลื้ม
สวัสดีค่ะ ช่วงแต่งตัวมากินในวันนี้นะคะ พบกับมาวินค่ะ
มายืนอะไรอยู่ตรงนี้คะ ไปดูคุณหนูไก่สิคะเดี๋ยวก็โดนหมากัด
<laughs> สวัสดีค่ะคุณหนูไก่
อ้าว อะไรนะคะ
วันนี้แต่งตัวเป็นลูกคุณมากจำไม่ได้เลย
อ้าววันนี้ดิฉันก็อยากจะมาร้าน High Tea Cafe
โอ้
and Bistro Bar ค่ะ
โอ้เย่ วันนี้แต่งตัวมาในคอนเซปต์อะไรคะ
คอนเซปต์เหรอแต่งตัวมากินค่ะอ่า
อ่ามันก็ต้องกิน clean ใสๆ
วันนี้ ก็ต้อง clean ต้องใสร้านเขาน่ารักน่ารัก
อ่า วันนี้เขาบอกว่าทัฟเฟิลอร่อยมาก
โอ้ ว้าวว้าว มีคนกระซิบแล้วว่าทัฟเฟิลอร่อยมากเดี๋ยวจะดูซิอร่อยดังปากว่าหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตามไก่มาค่ะ
ใช่ ใช่ อ่า เชิญค่ะคุณหนู
อุ้ยดูอบอุ่นนะคะดูน่านั่ง
ค่ะ อ่า
นะคะขออนุญาตหน่อยนะคะเขา
ได้
อ่า
บอกว่าร้านนี้ทัฟเฟิลอร่อยมาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะขายดีค่ะ
ใช่ไหมคะ เดี๋ยวทำให้พี่ชิมหน่อยได้ไหม
อ่
ได้เลย
นะโอเคเป็นจานเด็ดใช่ไหมคะ
า อ่า
โอเคเจ้าของร้านชื่ออะไรนะคะ
ชื่อคุณต้นกับคุณเกด
วันนี้อยู่ไหมคะ
อยู่
อ๋อเดี๋ยวขอพบหน่อยได้ไหมคะว่ามารบกวนนะคะ
ได้ค่ะ
พาดิฉันมาเนี่ยร้านอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ ร้านเหรอคะต้องบอกเลยค่ะว่าร้านนะคะอยู่ที่ถนนฉิมพลีค่ะเยื้องกับโรงเรียนมหันนภารามนะคะเขตตลิ่งชัน
ค่ะ ชื่อร้าน
ไอทีคาเฟ่แอนด์บิสโตค่ะอ้าว
แล้วคุณเรามานั่งอย่างเดียวเราไม่เชิญเจ้าของร้านเหรอ
อ๋ออ๋อเชิญค่ะเชิญค่ะขอโทษ
โอ้เขาบอกหนุ่มหล่อด้วยนะเธอ
อ้า ยเชิญเลยค่ะคุณต้นข่าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สัวัสดีครับสวัสดี
บคุณต้นครับ
โอ้โห
โอ้โหขอบคุณมากนะคะที่เชิญเชิญมาทานที่ร้านเห็นบอกว่ามีอร่อยคือเมนูสปาเกตตี้เห็ดทัฟเฟิล
ครับ ครับ ใช่ครับเราเป็นอาหารแนะนำครับ
แล้วมันมีอะไรอย่างอื่นอีกไหม
เออ
ก็
คะ
เราก็จะมีที่โดดเด่นอีกก็จะเป็นพวกพิซซ่าครับเราก็จะมีพิซซ่า
อ๋อ
พิซซ่า
หลายหน้าเลยพิซซ่ากะเพรา
อ่
ค่ะ
จะเป็น
า
โอ้โห
เนื้อหรือเป็นหมูก็มี
โอ
ถูกใจคุณหนู้มากคุณหนูก็ชอบอะไรที่มันดูแบบฟิวชั่นแล้วก็ดูเป็นแบบบรรยากาศอบอุ่นพอเข้ามาปุ๊บก็สัมผัสได้เลยถึงความเป็นกันเองคุณต้องมีแฟน
<laughs> ใช่ อบอุ่นวันนี้ อบอุ่นใช่
ใช่ครับ
ยังคะ
มีแฟนแล้ว
หนูขอโทษแต่อาหารเขาอร่อย
สาระแหน่แกขอขอ
อ่ะ
ได้ครับ
สปาเกตตี้
อ่า
สปาเกตตี้เห็ดทรัฟเฟิลครับ
เห็ดทรัฟเฟิลนะคะเดี๋ยวมาชิมดู
ครับผม ได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอชื่อเมนูชัดๆอีกครั้งหนึ่งเลย
ครับ เมนูแรกนะครับจะเป็นสปาเกตตี้ผัดซอสเอ่อเห็ดทรัฟเฟิลครับ
โอ้โหไม่ให้ไปไหนได้ไหมคุณหนูค่ะ
อ้าวไม่ต้องไปไหนนั่งค่ะแล้วเล่าประวัติมาหน่อยค่ะพี่ต้นค่ะว่า
เออนั่งเลยค่ะ
ครับ
อะไรยังไงทำไมถึงเกิดร้านนี้ขึ้นมาได้
อืม ค่ะ
สำหรับอ่าทางร้านนี่นะครับก็มีต้นกำเนิดจากการที่เราอยากจะใช้พื้นที่ของหน้าบ้านนะฮะให้เป็นประโยชน์คุณย่าของ
ครับ
ค่ะ
ผมชอบทานอาหารชอบทานขนม
อืม
ค่ะ
เราก็เลยเกิดไอเดียว่าถ้าเราสามารถจะเปิดร้านโดยที่เราควบคุมความหวานแล้วก็ความมันความเค็มไปด้วยให้ท่าน
ค่ะ อ๋อคือเหมือนกับ
อืม
ด้วยเนี่ย
สุขภาพใช่ไหมคะสำหรับผู้ใหญ่ก็ทานได้
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อสำหรับผู้ใหญ่
ใช่ครับ ครับเป็นจุดกำเนิด
แล้วดูหลากหลายมากเลยนะคุณหนูค่ะแล้วอู้อู้อู้โหปั่นเกลียวสวยมากดูรู้เลยว่าแบบเป็นคุณหนูจริง
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ คุณผู้ชมค่ะดิฉันอยากให้คุณอิจฉาฉันจังเลย
โอ้ย ทำไมครับคุณหนู
มันอร่อย
โอ้
ซ่อมหล่นค่ะ
ย นี่เลยค่ะกับเมนู
อร่อยจริงๆนี่
อ่าเมนูของทางร้าน
มันละมุนมันเนียนแล้วมันหอมมันมันกำลังดีไม่เลี่ยนจนเกินไปแต่พี่ไก่เนี่ยเป็นคนดัดจริตนิดนึงพี่ไก่ชอบพริกไทย
อ่า อ่า อ่า
นึกออกมาพี่ไก่ชอบนิดนึงขอกลิ่นพริกไทยอย่างนี้นิดนึง
อันนี้นะขออาจารย์
คือกลิ่นกลิ่นทรัฟเฟิลมันจะขึ้นจมูกเลย
อย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะทำให้เรารู้สึกเผ็ดร้อนเหมือนตัวไก่ขึ้นมานิดนึง
แล้วทีนี้เนี่ยค่ะนอกจากเมนูนี้แล้วยังมีพวกของข้าวของหวานหรืออะไรอย่างอื่นที่อยากนำเสนอไหมครับพี่ต้น
มีครับมีครับแล้วก็อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นนะฮะว่าเราก็ยังมีพิซซ่าครับซึ่งเป็น
อืม
ซึ่งเป็น
อืม
คุณหนูเขา
เมนูต้องบอกว่าเป็นเมนูเด็ดที่เกิดขึ้นมาตอนช่วงโควิดครับ
อืม
เออนี่นะคะ
ต้องบอกเลยเห็นมาหลากหลายจริงแล้วพวกเบเกอรี่ล่ะคะ
สำหรับเบเกอรี่นี่ต้องนำเสนอเลยเพราะว่าเป็นคุณของคุณแม่แฟน
อ่า
ครับ
แบบเป็นคนเป็นคนทำขึ้นมาด้วยต้องเรียกว่าด้วยด้วยความรักครับ
ป้าขอป้ายค่ะ
ขอไปค่ะ
คุณต้นค่ะเจอตรงกลางเลยค่ะ
ครับ
อลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะแล้วขอมอบให้กับเมนูนี้นะคะสปาเกตตี้ครีมเห็ดทัฟเฟิลค่ะขอบอกว่าเป็นจานเด็ดสำหรับร้านนี้จริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อะไรอร่อยก็บอกว่า
อร่อย
อะไรไม่อร่อยก็บอกว่า
อร่อยเอ้ยไม่ใช่ไม่อร่อย
ไม่ใช่นะ
อ่า
นะคะเพราะว่า
เพราะว่าเราจะไม่เข้าข้างแต่ถ้าไม่อร่อยตรงนั้นเราสามารถบอกเขาได้ว่าเติมนี่เนี่ยเติมนี่หน่อยเติมนั่นให้มันเกิดความอร่อยมากขึ้นเขาจะได้ขายดียิ่งยิ่งขึ้นโอเคเราลาคุณผู้ชมกันดีกว่านะคะ
ไม่ ปรับปรุงแก้ไขเนาะ นะคะ ค่ะไปค่ะสวัสดีค่ะ
เลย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 
ตอนนี้พระชาเนี่ยได้มีโอกาสเล่นหนังหนัง
หนังกำพร้า
หนังกำพร้าค่ะ
ฉันเห็นเธอครั้งแรกฉันนึกว่าเธอเป็นพระ แล้วเธอบอกว่า
ส่วนกระเทียมเนี่ยหนูรู้อย่างเดียวคือปกติเขาจะสับแต่สูตรของเราจะเคี้ยวให้เลย
ถุย
โอ้โห ใหญ่มาก
ว้ายจานเด็ดอยู่ไหน จานไก่ไปที่นั่น